สวัสดีทักทายมาเจอกันกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับสวีเดน อี พี ที่หนึ่ง วันนี้ดาวอยากนำเสนอ สองสาม เรื่องที่สำคัญเป็น อี พี สั้นๆนะคะทุกคน เรื่องสำคัญในประเทศสวีเดนที่เราควรศึกษาเอาไว้นะคะ เรื่องแรกคือเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่เราจะพลาดไม่ได้เลยคือคำว่า fika fika หมายความว่าการหยุดพักดื่มกาแฟหรือดื่มชาพร้อมกับขนมนะคะ เป็นวัฒนธรรมที่สำคัญควรเรียนรู้เอาไว้ สิ่งที่สองที่เราควรศึกษาเอาไว้เช่นกันก็คือเรื่องความเท่าเทียมกันนะคะ ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญมากกับความเท่าเทียมกัน เรื่องต่อมาก็คือเรื่องทั่วไปความเป็นส่วนตัวหรือพื้นที่ส่วนตัวของคนทั่วไปในประเทศสวีเดน มักจะเคารพความเป็นส่วนตัว ไม่ชอบการแตะตัวหรือเรื่องถามเรื่องส่วนตัวมากเกินไป แต่ก็มีหลากหลายแตกต่างกันไปนะคะ แต่ส่วนมากเป็นแบบนี้ สิ่งสำคัญที่ดาวอยากจะจบไว้ในคลิปนี้ก็คือเรื่องการตรงต่อเวลานะคะ ประเทศสวีเดนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เรื่องการตรงต่อเวลา ทั้งที่การนัดหมายกับเพื่อนฝูงแล้วก็ที่ทำงานด้วยนะคะ ถ้าเราเกิดเหตุสุดวิสัยเราจำเป็นจะต้องแจ้งให้เขารู้ว่าเรามาไม่ทันหรืออะไรประมาณนี้นะคะ จบคลิปนี้ไปแค่นี้นะ